อันนี้ไม่เกี่ยวกับคดีนะคะ แต่อยากออกความเห็นเรื่องลุงพล คือเราเห็นตั้งแต่วันแรกๆ ที่ตามหาน้องจนวันที่แม่บอกสงสัยลุง ตอนนั้นแกแทบเสียสติ โกนผม โกนคิ้ว ทำบุญร้อยวัด กราบพ่อกราบแม่ เหมือนชีวิตสิ้นหวัง แต่แล้ววันหนึ่งก็มีสายธารน้ำใจไหลมาเทมา เหมือนปาฏิหาริย์ บ้านสร้างเสร็จภายในไม่กี่อาทิตย์ ขาดฝา ขาดเสา ขาดประตูหน้าต่าง ทุกอย่างมีคนประกอบให้เหมือนเสกคาถา ขนาดต้นตะเคียนยังไปโผล่ที่บ้านแก นักท่องเที่ยวไม่ขาดสายแน่นอน วันนี้แกมีทุกอย่างที่เราเห็นคือ แกมีน้ำใจ แกแบ่งปัน ข้าวของเครื่องใช้ อันไหนเหมาะกับที่ไหน อันไหนขาด แกแบ่งให้เพื่อสาธารณประโยชน์ ทั้งชุมชน โรงเรียน วัด แกส่งเสริมชาวบ้านค้าขาย ยิ่งพอได้ฟังคลิปเสียงที่ว่า แกเป็นจิตอาสา ช่วยงานบุญ งานสังคม นี่ยิ่งตอกย้ำว่าสิ่งที่แกทำมาโดยตลอด ไม่หวังสิ่งตอบแทน วันนี้สิ่งดีๆ เหล่านั้นไหลกลับมาหาแก เหมือนคำพูดที่ว่า ยิ่งให้ ยิ่งได้ คนรอบตัวแกได้หมดทุกคน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง หากคดีนี้จับคนร้ายตัวจริงได้ จบลง และลุงพิสูจน์ได้ว่าแกบริสุทธิ์ คิดว่าแกจะเป็นผู้นำชุมชนคนหนึ่ง ที่เป็นคนแรกที่จะพัฒนาหมู่บ้านให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ที่ดินแถวนั้นจะแพงขึ้น เพราะคงมีคนจับจอง สร้างรีสอร์ท โฮมสเตย์ อยากให้แกส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ชมวิถีชาวภูไท สักการะวัดถ้ำภูผาแอก ตำนานเหล็กไหลแห่งภูเหล็กไฟ ให้แกตั้งชมรมนำเที่ยวตามเส้นทางธรรมชาติ โดยชาวบ้านท้องถิ่นเป็นไกด์ บรรยายสอดแทรกตำนาน เล่าขาน ความเชื่อ เราเชื่อว่าหมู่บ้านกกกอกจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของมุกดาหารแน่นอน ขอขอบคุณไอเดียดีๆ จากคุณสิริกร ยาโน จากเพจออยศรีและผองเผือกเฟรนมา ณ ที่นี้นะคะ